สวัสดีค่ะทุกคนจะเจอกับแม่หมอออมมี่เข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ ในวันนี้กับหัวข้อที่ว่าเห็นเขานิ่งเขาเงียบแบบเนี้ยแต่ในใจอ่ะไม่นิ่งไม่เงียบนะจ๊ะอ่ะเชื่อมั่นในตัวแม่หมอค่ะเชื่อมั่นในไพ่และในการ์ดทุกๆสำรับที่เรากำลังจะดูกันนับแต่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาเลือกการ์ดสามใบเป็นตัวแทนความคิดความในใจของเขากันเลย ว่าอ่ะไม่นิ่งเงียบแล้วจะทำอะไรเอ้ย หรือคุยอยู่แต่ไม่ทำอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอเคค่ะชาวกองที่หนึ่งเป็นการ์ดใบนี้นะคะถ้าชอบและนึกถึงหน้าเขานะเขานิ่งเงียบเนี่ยเขาจะทำอะไร เขามีอะไรจะบอกปะ สองค่ะ นิ่งเงียบเนี่ยเขาจะทำอะไรต่อไปเขามีอะไรจะบอกคุณปะสามค่ะนิ่งเงียบเพราะอะไรมีอะไรจะบอกไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยชาวกองที่หนึ่งเป็นการ์ดใบนี้นะคะใครที่ชื่นชอบการ์ดใบนี้เดี๋ยวให้ไพ่โอรากุรุเป็นสื่อทำนายทายทักนะคะบอกผ่านแม่หมออมมี่นะจ๊ะทุกคน อืมหืมมาค่ะเดี๋ยวดูกันว่า อยากเด้งออกมานั้นไม่กรีดแล้ว <laughs> นั้นไม่กรีดแล้วนั้นดูเลย นิ่งเงียบทำไมอยากจะบอกอยากจะสื่ออะไร อยากจะมีอะไรพูด อยากจะพูดอยากจะบอกอะไรโอ้โห my god ถ้าก่อนหน้านี้เขาทำผิดทำพลาดอะไรไปกับคุณน่ะแม่หมอมองว่า เขาสำนึกผิดอยากขอโทษนะคะหรือบางคนน่ะ อยากจะจบกับอีกคนเพื่อที่กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เช่นถ้าเกิดว่าเขามี ทะเบียนสมรสกันอยู่เขาก็อยากจะ คือจบสิ้นกับทางนั้นน่ะเพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอะไรแบบนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนรักเก่ากันเพราะมันมีไพ่ใบเนี้ยไพ่ <laughs> เนอไพ่ใบเนี้ยขึ้นมาด้วยนะคะแล้วทำแบบ ทำให้คุณน่ะก็เลยต้องเลือกอ่ะมันเป็นจุดที่เลือกว่าถ้าคุณ ถ้าเขากลับมาคุณจะรับเขาได้ไหมถ้าเกิดว่าเขาจะกลับมาขอโทษหรือขอโอกาสคุณคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะอืม อีกในหนึ่งการกลับมามีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คอยช่วยคอย support ด้วยนะคะคอยแบบคอยจูนให้คุณกลับมาดีกันรักกันเธออะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะเขาก็จะมีข้อเสนอมายื่นให้กับคุณอยู่ที่คุณจะกล้าสนองหรือเปล่านั่นเองนะจ๊ะอ่ะตามนี้ค่ะที่เขานิ่งเขาเงียบเพราะเขาไป clean ไปเคลียร์ กับอีกฝ่ายหนึ่งอยู่นะคะให้แบบมันจบจริงให้มันไม่แบบเดือดร้อนถึงคุณอะไรแบบนี้ด้วยนะจ๊ะอ่ะชาวกองที่สองค่ะเป็นการ์ดใบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูอุ้ยกระเด็นกระดอนกับ กองกระเด็นขอโทษค่ะ ลุงลังไปหมดนะคะ แต่ว่าแม่หมอยังสติดีนะคะ แล้วก็ตั้งใจดูให้ทุกคนทุกๆคลิปแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราดูต่อนะคะ กับอันนี้เลยสองเนาะว่าเขาเงียบเขานิ่งคนคนนี้เขาทำอะไรอยู่ ทำไมหรอพอนึกถึงคุณแล้วรู้สึกไม่มีเวลาแต่แอบมองหรอไปไปมามาหายหายแวบแวบแวมแวมหรอเป็นผีเหรอจ๊ะเออแอบดูแล้วก็งั้นอย่ามาแเนี่ยลุงลังมากเลยอ่ะ อุ้ยผิดหวังด้วยอ่ะแกพลังงาน drop มากนะถึงคุณกับเขาจะไม่ได้คุยกันแล้วจะเว้นช่องช่องใจระยะห่างต่อกันใดๆก็ใดนะจ๊ะ อืมมันเหมือนกับเขาอะมาแอบดูการกระทำได้แบบแบบไม่มีเวลาอาจจะทำงานก็ได้ยุ่งงานก็ดีแต่ณตอนนี้นิ่งเงียบไปเขารู้สึกขัดแย้งบางคนนะคะคิดว่าไม่ได้กลับมาดีกันง่ายๆบางคนรู้สึกว่าถ้าได้ดีแล้วอาจจะมีเรื่องผิดหวังอีกมีเรื่องให้เสียใจอีกมีอะไรทำให้คุณต้องเจ็บช้ำเสียใจอีกหนึ่งแน่นอนนะ แม่มองว่าข้ามผ่านไปเลยชาวกองสองถึงแกไปดีอ่ะบอกมันจะเป็นรักเร็วเลิกเร็วฉาบฉวยมาก แล้วเธอกับเขาจะมีเรื่องทำให้แบบเสียใจเสียความรู้สึกผิดหวังร้องไห้กันอีกมากๆบางคนถึงขั้นลงไม้ลงมือใส่กันก็ได้ให้ระวังตรงนี้ด้วยค่ะสองแม่หมอคิดว่าให้ผ่าน นะอย่าเพิ่ง เชื่อใจหรือไว้ใจเขานิ่งเขาเงียบแบบนี้แล้วเขาก็แอบดูคุณ แต่ถ้าเขากลับในตอนนี้มันไม่ดีคนอาจจะกลับมาหึงมามานู่นมานี่ ซึ่งมันก็จะทำให้คุณอะอยู่ในเอ็นลบๆมากๆนะคะอ่ะสามใครที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะสามเนาะขอพลังงานคนที่นิ่งที่เงียบของคุณไปหน่อยนะคะ อ่ะว่าค่ะตอนนี้ อะไรอยู่เงียบแบบนี้อะไรขึ้น สองสองเจ็ดนะคะ หนึ่งห้าห้าศูนย์ เลขสองหรือสิบนั้น สองห้าหรือห้าสองค่ะ สองหรือสองแปดอายุวันเดือนเกิดหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะตามนี้นะคะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณสองเจ็ด เจ็ดสองหนึ่งห้าหนึ่ง สองสี่เลขสองสองห้านะคะ ห้าสองแปดสองหรือสองแปดหนึ่งแปดหรือแปดหนึ่งหรือแปดแปดแปดเยอะมากมาเยอะมากๆเป็นรักเก่าแน่นอนใบแรกก็จึ้ง ควบคุมอารมณ์เองนะคะที่จะ ไม่คิดถึงนะฉันไม่แต่อยากจะบอกค่ะว่าคิดถึงคุณมากบางคนอาจจะดิวกับคนชาติต่างภาษารักกันไกลหรือถ้ามันอยู่ในประเทศเดียวกันเขาอยู่เหนือคุณอาจจะอยู่ใต้ อาจจะออกคุณอาจจะอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เขารู้สึกว่าเขาอะรู้สึก อยากจะเจอคุณมากๆอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะแล้วเมื่อมาดูมาส่องมาแอบมองคุณมาแอลคุณแล้วอ่ะก็รู้สึกกลัวคุณอ่ะเออทั้งที่ จะอายุมากกว่าคุณหน้าที่การงานดีกว่าคุณแต่สุดท้ายแล้วอ่ะคนเนี้ยกลับมาเกรงใจคุณกลับมาเคารพยำเกรงอยากให้เกียรติคุณอยากให้เป็นที่หนึ่งในของเขานะคะถ้าการกลับมาคราวนี้ มันอาจจะมีเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้องเขาอาจจะอยากกลับมาทำธุรกิจร่วมทำอะไรลงทุนคุณก็ได้มันเกี่ยวกับการเงินนะคะ หรือเขาจะเอาการอะไรสัก มาให้คุณเก็บให้คุณดูแลเออหรือว่าเป็น อะไรของขวัญให้คุณสักอย่างนะคะจาก ไฟที่มันดับไปแล้วมันกลับมาจุดครั้งในไพ่สรุปมันโคตรดีเลยเลยต้นต้นทางก็เก่าปลายก็เหมือนรักเก่าที่มันจบมันสิ้นหวังมันไม่เกิดอะไรมันไม่ดีแล้วแม่หมอนั่นแหละฉันจะบอกว่ากองเนี้ย energy ดีมากได้กลับมาคุยได้กลับมาคบได้เดินทางเจอกันอีกแน่นอนนะคะแกก็น้อมรับเออมันเป็นงานดีอะทำไม่ดีฉันก็ไม่กิ่งนะ <laughs> อะไรแบบนี้นะคะอ่ะตามนี้ค่ะ คุณจะได้เจอกันเพราะวันสำคัญอะไรของใครคนใดหนึ่งนะคะเป็นวันเกิดวันครบ เอ่อคุณหรือของเขาหรือตัวคุณพี่นะอาคุณพ่อแม่คุณพ่อแม่เขาก็ได้มันเกี่ยวข้องวันเกิด ครบรอบวันสำคัญด้วยตามนี้จ้ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะน้อมรับไปนะจ๊ะ